สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วค่ะทั้งข้าวนาปีและนาปรังนะอ่ามามีต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ร่วมกันคอมเมนต์มานะคะสำหรับกขสิบห้าคือบางพื้นที่คือเปิดราคาขึ้นมาแล้วมีคนบอกว่าสิบสองบ้าง สิบสองจุดห้าศูนย์ บ้างหรือมีสิบเอ็ดบ้างแล้วก็จะมีสิบสี่ สิบห้าสำหรับอ่าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าด้วยเนาะยังไงก็ร่วมกันคอมเมนต์ได้ค่ะทุกคนค่ะแต่สำหรับมามีนะงดดราม่ากันดราม่าเลยเดี๋ยวมามีจะมาพร้อมบิลเงินสดทันทีที่เกี่ยวกขสิบห้าขายเนาะอ่าจะได้แบบนะสำหรับบางคนแบบเอ้ยมาดราม่าว่ามาประกาศราคานู่นนั่นนี่แต่ว่าอยากเห็นบิลเดี๋ยวมามีมาพร้อมบิลแล้วกันทุกคนเนาะแล้วเจอกันสำหรับกขสิบห้าค่ะอ่าส่วนวันนี้ค่ะทุกคนค่ะมามีเห็นปทุมธานีนาปรังนะปรับลดลงทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะแล้วก็รายการอื่นๆยังคงที่เดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะคะเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทุกคนค่ะราคายังคงเดิมกับเมื่อวานนะทุกคนลองย้อนไปชมคลิปเมื่อวานได้ค่ะทุกคนค่ะนครสวรรค์ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทพิจิตร เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทพิษณุโลก เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทกำแพงเพชร เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทสุโขทัย แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทสุพรรณบุรี เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทจังหวัดชัยนาท เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทจังหวัดลพบุรี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทจังหวัดอุทัยธานี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทจังหวัดราชบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดนครนายก เก้าพันหกร้อย บาทจังหวัดปทุมธานี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดนครปฐม เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดอ่างทอง เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทจังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะทุกคนค่ะยังไงทุกคนลองย้อนไปชมคลิปเมื่อวานได้นะแต่วันนี้เดี๋ยวมามีขออนุญาตนำเสนอแบบนี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวอ่าจังหวัดหรือว่าราคาที่คงที่รายการไหนมามีขอนำเสนอเป็นแผนภาพแล้วกันเนาะเป็นรูปภาพทุกคนค่ะนะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูตามภาพได้เลยทุกคนค่ะนะมีสองจังหวัดค่ะนี่เลยค่ะชัดเจนไหมคะทุกคนจังหวัดสกลนคร เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดแพร่ เก้าพัน บาทอ่านี่เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการนี้กันทุกคนค่ะที่มีการปรับลดลงค่ะนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมามีขออนุญาตนะคะเนี่ยค่ะ ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะทุกคนค่ะจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทจังหวัดลพบุรี เก พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะทุกคนค่ะปรับลดลงจากเมื่อวานอ่าปรับลดลงจากเมื่อวานนะคะทุกคนค่ะหนึ่งร้อยบาทเนาะเออนะคะจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทปรับลดลงจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้คือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเนาะปรับลดลงมาหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนค่ะอ่าอันนี้คือสำหรับนาปรังนะส่วนนาปีทุกคนค่ะเดี๋ยวเราดูเป็นภาพเลยนะคะตามภาพนี้ค่ะข้าวเก่าเนาะอ่าดูค่ะทุกคนยังเปิดรับซื้ออยู่นะใครมีนะคะราคาตามนี้แหละค่ะรายการนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะทุกคนค่ะมองดูได้เลยนะชัดเจนไหมคะเห็นภาพชัดเจนไหมจังหวัดสุรินทร์โคราชอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดนะตามนี้เลยค่ะทุกคนค่ะยังอยู่ราวๆที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เนาะ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เออนะตามนี้เลยค่ะมีร้อยเอ็ดที่เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน กับนครราชสีมาเนาะอ่าก็คือกิโลละสิบหกบาทกาฬสินธุ์ด้วยนะคะทุกคนแต่ก็ราวๆนี้เนาะดูเฉลี่ยเนาะกิโลละสิบสี่ สิบห้ากันนะอย่างเช่นจังหวัดมามีเองก็นะราคานี่ค่ะสิบสี่บาทสิบห้าบาทนะสิบห้าบาทเจ็ด เจ็ด เจ็ดสิบสตางค์เนาะอ่าสิบห้าบาทนะคะ อ่ะต่อมารายการต่อมาทุกคนดูภาพได้เลยค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะขอนแก่นอุดรสกลกาฬสินธุ์นะตามนี้เลยค่ะนะนี่ข้าวเหนียวเรานะคะใครยังมีข้าวเหนียวกันอยู่มามีเอาข้าวเหนียวขึ้นเล้าแล้วค่ะสำหรับเหนียวดอนะทุกคนค่ะเอาข้าวใหม่ขึ้นยุ้งขึ้นฉางแล้วนะคะสองวันที่แล้วค่ะอันนี้คือข้าวเก่านะคะพอดีมามีได้ใส่ข้าวอายุสั้นเหมือนกันนะนอกจากข้าวเจ้ามะลิดอก็มีข้าวเหนียวดอด้วยเหนียวอุดรนะเหนียวดออุดรกับอ่า อะไรนะ เหนียวอุดรกับ เอ่อชมจันทร์อ่านะคะเป็นข้าวเหนียวค่ะสุกพร้อมๆกันแล้วก็ปนๆกันนะคะเอาขึ้นไปหกสิบแปดกระสอบนะคะเมื่อวันก่อนนะวันจันทร์ไหมวันอังคารวันอังคารนะคะเอาขึ้นยุ้งฉางไปแล้วนะคะนะคือเกี่ยวไปแล้วแหละเกี่ยวไล่มาจากอ่าเจ้ามะลิดอนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะแต่ทางบ้านมามีเขาไม่นิยมรับซื้อข้าวเหนียวเนาะนะคะเราก็เก็บไว้กินค่ะขึ้นยุ้งขึ้นฉางไปแล้วนะคะ อ่ะต่อมาค่ะรายการสุดท้ายนะสำหรับวันนี้ทุกคนค่ะดูค่ะดูบนบนภาพนี้ได้เลยเนาะบนวิดีโอนี้เลยค่ะนะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะอุดรธานี เก้าพันสองร้อย บาทเนี่ยค่ะอุดรอำนาจเจริญมุกดาหารนะคะตามนี้เลยค่ะสำหรับข้าวเหนียวกันเนาะทุกคนอ่า ทุกคนค่ะอยู่พื้นที่ไหนนะคะร่วมกันคอมเมนต์ได้นะคะ อ่าอยู่พื้นที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะแต่สำหรับวันนี้มามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆเนี่ยกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นราคากลางนะคะแต่ละจังหวัดเนาะอืมใครยังไม่กดติดตามให้มามีกดติดตามให้มามีด้วยนะคะหนึ่งการติดตามหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจที่สำคัญให้ชาวนาคนนี้ได้พัฒนาช่องน้อยๆนี้ต่อไปเนาะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดนะคะแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย